โอ้เห็นนกขุนแผนไหมครับ หางเขาจะ ยาว เป็นระยะ นกขุนแผน ไม่ใช่เห็นกันง่ายๆดูนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับอยู่สูงๆนะครับจะสแกนให้ดูนะครับ จะนกขุนแผนนะครับ เห็นไหมครับหางยาว เห็นไหมครับ นกขุนแผน ไม่ใช่เห็นกันง่ายๆนะครับ เดี๋ยว มอนแคทข้าดูนกขุนแผนก่อน ไม่ใช่เห็นง่ายๆนะเลย เห็นไหมครับ นกขุนแผนนะครับ เห็นไหมเห็นเจ้าตัวเขาไหมครับ จะงอยอยู่ตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับหางยาวๆนะครับ ไม่ใช่เห็นกันง่ายๆนะครับ นกขุนแผนนะครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวข้าไม่ได้อาหารมา โอ้คุณป้าคุณลุงเอ้ย ใกล้วันเสี่ยงโชคมงคลแล้วนะ ขอให้เฮงขอให้รวย นะ ติดไฟไว้นี่ สว่างสวัยละ ปลอดภัยละ นี่ติดไว้ให้แข็งแรง รับพลังงานแสงเต็มที่ก็สว่างละ สาดติดไว้ให้มองไปเห็นแสง รำไรก็ยังดี ใครจะได้มาราวีของเขานะ ก็ไปเข้าฝันนะนี่ ฝันว่าไม่ ไฟดับมาโอ้มาดูปุ๊บรู้เลย มันดับจริงๆตามที่มันว่าเลย ฟ้าไฟดับนะ มันดับจริงๆอย่างที่เขาว่าเลยนะครับ ไฟเขาดับ ไฟเขาดับเขายังไปเข้าฝันเลย